จากมติครม.อนุมัติเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการเราชนะออกมาแล้วเบื้องต้นเป็นโครงการเพื่อให้ความช่วยเหลือ ผ่านการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือแก่ประชาชนจำนวน สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคน วงเงินเกิน วงเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง เดือน ใช้เงินทั้งหมดนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้าน
อืม
นะครับ โดยจะเริ่มต้นโอนเงินให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ สิบแปด กุมภาหลังจากนั้นจะเริ่มประเมินกลุ่มผู้ที่มีความช่วยเหลือของรัฐยังเข้าไม่ถึงเนี่ยที่ถามเมื่อกี้เนี่ยนะ
อา ครับ
คนที่เข้าไม่ถึงเนี่ยอาทิกลุ่มไม่มีโทรศัพท์มือถือเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต กลุ่มบุคคลที่มีรายได้วันต่อวันโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เข้าใจว่ายังมีกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของภาครัฐเพราะติดในเงื่อนไขบางอย่างรัฐบาลจะพิจารณาความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับกลุ่มคนเหล่านี้อีกครั้งเบื้องต้นจะเป็นหลังวันที่
อืม
สิบสอง กุมภาพันธ์
ครับ
ตรงกับวันตรุษจีนเพราะเป็นวันลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะวันสุดท้าย นะครับซึ่งจะรู้จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมและพิจารณาว่าจะสามารถช่วยเหลือกลุ่มที่ยังตกค้างอยู่ในรูปแบบใดได้บ้าง
อืม
คุณผู้ชมตามทันแล้วนะ
ครับ
ใครที่เข้าถึง วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ก็ลง ยี่สิบเก้า
อืม
มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์
กุมภา
ลงไปเลยครับใครเข้าถึงใครมีอินเทอร์เน็ตใครมีโทรศัพท์มือถือลงไปปั๊บลงจบปั๊บหลังวันที่ สิบสอง ปั๊บใครบ้างที่ลงไม่ได้ เขาจะเอามาดู
รอ
แล้วเขาจะจะใช้วิธีการไหนเออผมว่านี้เข้าท่า
ครับ
เข้าท่าเพราะว่า เขาไม่มีทางอื่นนอกจากติดต่อใช้ธนาคารของรัฐธกสออมสินให้คนเหล่านี้ก็ไปลงกับธกสออมสินและถามว่าเขาไม่มีมือถือจะรับแอปเป๋าตังไงเขาอาจจะได้เป็นเงินสดแต่ถ้าประกาศไปก่อนมีปัญหาไหม
อืม
ไอ้คนที่อยากได้เงินสดมันก็ไม่ไปลงแอปสิถูกป่ะเออนี่เขาก็ต้องการไว้เหมือนกัน
แน่นอน ใช่ ครับ อา
คนที่มีนะอย่ามั่วนิ่มนะ อันนี้เขาจะช่วยคนที่มีปัญหานะ
ที่ไม่มีจริง ๆครับ
คุณกุลยาบอกว่ารายละเอียดรูปแบบการโอนเงินในโครงการเราชนะเป็นแบบกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะโครงการ
อืม
คือหนึ่งกลุ่มมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีได้รับอยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือนวงเงินช่วยเหลืออีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์หรือ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการ ห้าพันสี่ร้อย บาทและกลุ่มที่สองรายได้เกิน สามหมื่น ไม่เกินแสนต่อปีได้รับอยู่แล้ว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนจะได้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์หรือ สองพันแปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการ ห้าพันหกร้อย บาท กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์หรือจนกว่าจะครบวงเงินและกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง อืม